กูไม่รู้จัก
ใช่น้องไม่รู้จักหรอก มีเสียงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะสารพัดนะพอมันจะเริ่มมืดแล้ว น้องปลาทูทำอะไร ทุกคนน้องเดี๋ยวผมนะว่าแต่ผมก็จะใกล้จะกลับแล้วเพราะว่าฝนมันเริ่มตกนะฝั่งโน้นนี่ ดำมืดเลยนะฝั่งนู้นนะ คน บรรยากาศรอบด้านนี่เสียง
มึงเป็นไร
มาให้ดูว่าฝนมันจะตกเปล่าต้องเดินทางกลับอีกไกลเลยเนี่ย
มึงมานี่ดิ
มีอะไร
มึงมาดิวะ
เรียกทำไม
ไม่ทำอะไรมึงหรอก
อย่านะอย่านะให้ท่านเพชรขังเลยนะ
นี่
<laughs> คนน้องปลาทูนี้พูดถึงท่านเพชรนี้กูเลยนะ ถึงว่าเขาก็แกล้งบ้างอะไรบ้างพี่ อยู่คนนี้อยู่คนเดียวเหงาไหม เดี๋ยวพาน้องหลงมาอยู่ด้วย
มันเป็นใครวะ
ไอตัวเตี้ยๆไง
ไอ้ติดไว้นั่นน่ะ
ใช่ใช่ ต้องการไหมอยากให้มาอยู่ไหม
มันกล้าอยู่เหรอวะ
น่าจะกล้าอยู่ โอเคทุกคน ผมว่าน่าจะผมก็จะต้องกลับแล้ว
อะไรวะ อะไรวะ
หืม
กลางมึงอะ
ไหน เฮ้ยทำไม
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาพี่ๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดู
ทำไมแกล้งทำไมทุกอย่าง
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ก็วันเนี้ย <coughs> เป็นวันดีนะ ที่ผมจะมาเที่ยวหาน้องปลาทูนะ หลังจากที่ผมไม่ได้ไปเที่ยวหาน้องปลาทูนานละทุกคนก็วันเนี้ย ผมได้มีภารกิจว่าจะมานั่งคุยกับน้องมาดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ก็ผมแบบรู้สึกว่าคิดถึงน้องนะว่า เหมือนผมไม่ได้มานานนะทุกคนนะว่าฝนมันก็เริ่มจะตกเพราะว่า ฝนมันตกหนักว่าช่วงอาทิตย์เนี่ยแถวๆประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยฝนมันจะตกนะพี่ๆนะทุกคน ก็วันเนี้ยผมก็ได้จะมาหาน้องปลาทูนะหลังจากที่ผมรู้ว่า น้องปลาทูเนี่ยเป็นคนดีนะพี่ๆนะเป็นคนดี เริ่มเป็นคนดีขึ้นเริ่มไม่กินเนื้อสดๆนะเริ่มกินเนื้อสุกกินผักกินอะไรนะพี่ๆนะทุกคน ก็วันนี้ผมได้โอกาสมาว่า ผมจะเดินทางมาหาน้องปลาทูนะคนดูก็วันนี้ผมได้เดินทางมาคนเดียวนะไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยทุกคนก็วันนี้ผมอ่ะขอร้องพี่ๆอ่ะอย่ากดข้ามโฆษณาให้พวกผมนะ เพื่อเป็นการ support พวกผมนะก็วันนี้เราจะเป็นยังไงเราไปดูกันว่าน้องปลาทูเนี่ยอยู่ไหมทุกคนเราจะไปเที่ยวหาน้องปลาทูกันไปครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันไปครับก็โอเคทุกคนก็วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะ โรงเรียนก็ใกล้จะเปิดแล้วพี่ผมถ้าผมไม่ได้ค่อยเลยลงคลิปก็ผมต้องขอโทษพี่ๆนะเพราะว่าต้องจัดเตรียมอุปกรณ์จัดเตรียมต้องไปทำธุระที่ห้องที่ไปทำความสะอาดนะทุกคนก็วันเนี้ย ผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าจะเจอ น้องไหม
เจอพอดีนะพี่ๆนะ ผมจะได้ไปเที่ยวหาน้องกันนะพี่ ไม่รู้ว่าเนี่ยจะเจอน้องไหม ถ้าเจอก็ผมจะไปพูดคุยกับน้องนะ โอ้ย ลื่นๆๆ น้องปลาทูอยู่ไหมนะ เฮ้ย พี่ๆ เฮ้ย น้องปลาทูคนนั้นอะ เฮ้ย ไม้หล่นเหรอ ปลาทู ปลาทู ปลาทูจำพี่วินได้ไหม
อะไรของมึง
ฮะ จำพี่วินได้เปล่า
กูจำได้
มาเนาะ ปลาทูกินอะไรยัง เหมือนปลาทูเหมือนจะจำผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยอยากคุยกับคนแปลกหน้านะ ท่านหญิงเพชรได้มาหาไหมปลาทู
กูหิว
หิวเหรอ ขอโทษมากๆ เพราะวันนี้พี่
กินมึง
ฮะ
กูจะกินมึง
กินไม่ได้ กินก็พี่ไปฟ้องท่านหญิงเพชรที่ขังนะ
กูหิว
ไม่รู้ปลาทูแกล้งหรือว่าไง กินพี่ก็พี่ไปบอกท่านหญิงเพชรนะ
มึงมาผิดวันแล้ว กูหิว กูหิว
มันปลาทูไปเลยเนี่ย โอ้โหทุกคน ผมก็ไม่รู้เสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพี่ๆนะ
กูหิว
หิวเหรอ
กินมึง
บ้า บ้าไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปฟ้องท่านหญิงเพชรนะ ให้ท่านหญิงเพชรขังเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
ไม่ต้องกิน คนน้องปลาทูไม่รู้แกล้งผมหรือว่าอะไรนะ น้องปลาทูบอกจะกิน กิน กินอะไรพี่อย่างกินผมมั้ง
กินมึง ไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่จะบอกท่านหญิงเพชรนะ ให้ท่านหญิงเพชรขังไว้สัก
ทำอะไรวะแล้ว
เดี๋ยวพี่ให้ท่านหญิงเพชรมาขังเลยนะ ขังไปไม่ปล่อยออกมาเลยนะ พี่บอกไปท่านหญิงเพชรนะ
ผมกินมึง มึงก็บอกไม่ได้
เอา พี่ก็บอกกับท่านหญิงเพชรไปแล้ว ปลาทูทำอะไรอะ ปลาทู อย่าเข้ามา พี่บอกท่านหญิงเพชรนะ เฮ้ย ปลาทูอย่า ไม่รู้ปลาทู ปลาทูแกล้งผม
มึงกลัวหรือ
กลัวดิ ท่านหญิงเพชร
อะไรวะ
บักกะตูอาบะ ปลาทูได้กินข้าวยัง
ยัง
คนดูฟ้าดิ ในกล้องเนี่ยอาจจะสว่างนะ แต่มันมืดมากเลยนะ ฝนมันจะตกตลอดเวลาเลยนะพี่ๆนะ <coughs> ปลาทูเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
มึงไม่ได้มาที่นี่
อ๋อ มาเที่ยวหา ท่านหญิงเพชรบอกให้มาเที่ยวหา ให้มาดูว่าน้องปลาทูยังอยู่ดีไหม
กูอยู่ดี
เดี๋ยวรอบหน้าท่านหญิงเพชรจะมาหาไง
เอาของอะไรมาให้กูกินด้วย
ได้ ได้ เดี๋ยวบอกท่านหญิงเพชรให้ ไม่ต้องห่วง ท่านหญิงเพชรไม่มามือเปล่าหรอก เสียงอะไรก็ไม่รู้พี่ๆนะ รอบป่าเลยนะ ทางนี้ก็เป็นป่าหมดเลยนะพี่ๆนะ ร้อนมากทุกคน มันอยู่ในป่า ฝนเพิ่งตกไปหยกๆ ผมยังร้อนเลยนะ เข้ามาในเนี้ย ปลาทูไปไหนไม่รู้ เหมือนปลาทูจะได้เสื้อตัวใหม่แล้วก็ผ้าถุงตัวใหม่นะ เหมือนมีคนเอามาให้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปลาทูไปเอาเสื้อผ้ามาจากไหนอะ ไม่ตอบด้วย อ๋อ คือไม่นั่งเลย ปลาทูได้เสื้อตัวใหม่ ได้ผ้าตัวใหม่เหรอ
เสื้อกูเอง
อ๋อ เสื้อเขาเอง
ทำไมท่านหญิงไม่มาวะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเขามา เพราะตอนนี้เขายังไม่ค่อยว่างไง
เออ ดี ดี มาแล้ว
ไม่รู้ว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยจะเอาน้องปลาทูเนี่ยไปอยู่ตอนไหนนะ ให้ไปเฝ้าแบบ ไปดูพวกไปเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะพี่ๆนะ จะได้น้องปลาทูก็จะได้ไปอยู่บ้านกับท่านหญิงเพชรนะ อยู่กับท่านหญิงเพชรไม่ต้องมีอะไรต้องกลัวนะพี่ๆนะ ทุกคน
ใช่ มึงมาหากูมีเรื่องอะไรวะ
อ๋อ ท่านหญิงเพชรให้มาเที่ยวหาไงน้อง
น้องมึง
ไม่รู้ เรียกไปก่อน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่นะ
กูรุ่นแม่มึงไม่รู้เหรอวะ
ทุกคนผมก็ติดยาดมมากเลยนะพี่ๆนะ มันเป็นยาดมนะมันไม่ใช่พวกบุหรี่ไฟฟ้านะพี่ๆนะ
มึงรู้ไหม ถ้าไม่มีทั้งเงินเพชรบนหลังมึงกูกินมึงแล้ว
รู้ รู้อยู่
มึงคงรู้ดีนะ
ใช่ถ้าไม่มีแท่งเพชรนี่ เองคงกินข้าวไปนานแล้วใช่ป่ะ
มึงคงไม่ได้มาพูดจาไอ้อย่างนี้หรอก
สิ่งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย พวกนี้มันเป็นยาดมนะมันไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้านะพี่นะเนี่ยเป็นยาดม
มีแมลงด้วย ของที่มึงถือคืออะไรวะ
มันเป็นยาดมอ่ะ ไม่รู้จักหรอก ทุกคนดูดิฟ้านี่เริ่มมืดเสียงอะไรก็ไม่รู้สารพัดนะ รอบป่าเลยพี่นะ ปลาทูจะไปไหน
อะไร
เสียง
เรื่องเด็ก
เสียงไม่รู้รอบด้านเลยนะพี่
กูทำอะไรก็เรื่องของกู
โอ้ย ฝนเพิ่งตกหมาดๆเลยนะพี่นะ เล่นอะไรให้ผมอ่ะ
เออกูเลยดับวะใช่ปะ
ไม่ได้บอ
เออ
เดี๋ยวผมจะไปเดินดูนะว่า
มึงก็จำ
พูดเลย
มึงเข้าไปดูดิวะว่ามีอะไร
มีอะไรอ่ะ
น่ากลัว
คืออะไรเหรอ อู้พูดเลย
ก็ชอบ
พูดเลย
ก็ชอบ
นี่ผมจะเข้าไปดูนะว่ามีอะไรนะ น้องปลาทูบอกมีอะไรก็ไม่รู้นะ
มึงกล้าเข้าไปเปล่า
ไม่กล้าเข้าไปหรอก อู้พูดเลย
ก็ชอบ
อีหมอ
ชอบชอบ
อะไรวะน้องปลาทูบอกมีอะไรก็ไม่รู้นะ พระดูเหรอ
อยู่เบื่อป่ะ
ผมไม่เห็นอะไรมีอะไรเลย
นี่
อ๋อ ผมไม่เห็นมีอะไรพี่ๆน้องปลาทูบอกมีอะไรก็ไม่รู้นะ
ที่กูเข้าไปแล้ว แต่กูเห็น
อืม
ทำไมมึงกล้าเข้าไป
นี่คืออะไรอ่ะ ตะขาบเหรอ
เออดีวะ
อ๋อตะขาบ อันตรายมากๆนะพี่ตะขาบนะ น้องบ้านน้องก็สุดโทรมนะ
มึงที่กูจะเข้าไป แต่กูเอามาก่อน
อ๋อ <laughs> น้องปลาทูกลัวตะขาบนะทุกคน
มึงไม่กลัวหรือ
กลัวกลัว <coughs> เป็นป่านะป่าทั้งหมดเลยนะพี่นะ อยู่ในป่าลึกนะพี่นะ ปลาทูไปไหนอะ
อะไร เรื่องของกูไม่ต้องเชื่อ
น้องปลาทูจะเข้าไปเหรอ น้องปลาทูกล้าเข้าไปเหรอ
มึงเข้าไป มึงมีอะไรมาที่นี่วะ
ก็บอกอยู่ว่ามาให้ท่านหญิงเพชรให้มาดูว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้
ตัวกูเหรอ
อืมใช่
กูสบายดี แต่กูหิวข้าว
น้องบอกน้องสบายดีน้องหิวข้าวนะ <laughs> ได้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าพี่มาเดี๋ยวพี่เอาข้าวมาให้ ส่วนน้องปลาทูก็เหมือนจะเป็นคนดีขึ้นนะ
กูอยากรู้ นี่คืออะไรวะ
จับไม่ได้นี่มันคือกล้องไงคือกล้อง
ทำไมมีมึงอยู่ในนั้นวะ
ใช่ใช่แล้วคนน้องปลาทูว่าอยากรู้นะมันคืออะไรนะ มันคือกล้องนะ เอาไว้ถ่าย
กูไม่รู้จัก
ใช่น้องไม่รู้จักหรอก มีเสียงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะสารพัดนะพอมันจะเริ่มมืดแล้ว น้องปลาทูทำอะไร คนน้องเดี๋ยวผมนะว่าแต่ผมก็จะใกล้จะกลับแล้วเพราะว่าฝนมันเริ่มตกนะฝั่งโน้นนี่ ดำบึดเลยนะฝั่งนู้นนะ ดูบรรยากาศรอบด้านนี่เสียง
ไม่เป็นไร
มาให้ดูว่าฝนมันจะตกเปล่าต้องเดินทางกลับอีกไกลเลยเนี่ย
มึงมานี่ดิ
มีอะไร
มึงมาดิวะ
เรียกทำไม
ไม่ทำอะไรมึงหรอก
อย่านะอย่านะให้ท่านหญิงเพชรขังเลยนะ
นี่
<laughs> คนน้องปลาทูนี้พูดถึงท่านหญิงเพชรนี้กลัวเลยนะ ถึงว่าเขาก็แกล้งบ้างอะไรบ้าง อยู่คนนี้อยู่คนเดียวเหงาไหม เดี๋ยวพาน้องหลงมาอยู่ด้วย
มันเป็นใครวะ
ไอตัวเตี้ยๆไง
ไอ้ติดกูนั่นน่ะ
ใช่ใช่ ต้องการไหมอยากให้มาอยู่ไหม
มันกล้าอยู่เหรอวะ
น่าจะกล้าอยู่ โอเคทุกคน ผมว่าน่าจะผมก็จะต้องกลับแล้ว
แล้ววะ แล้ววะ
หืม
กล้ามึงอะ
ไหน เฮ้ยทำไม <laughs> น้ำปลาทูแกล้งโว้ยน้ำปลาทูอย่าดึงอ๋อปลาทูทำอะไรปลาทูเล่าผมนะพี่นะทุกคน ปลาทู
ไม่มีเพื่อนได้
อืม
กูหิวข้าว
ได้เดี๋ยวเอามาให้คนน้องปลาทูนี่น่าสงสารนะไม่มีเพื่อนไม่มีเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยจะเอาเองไปอยู่ด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเอาเองไปอยู่ด้วยก็ดีเพราะว่าจะได้ ท่านหญิงเพชรจะมอบหน้าที่ให้เองไปดูไก่อย่างเดียวไงแต่ห้ามไปกินไข่นะห้ามไปกินไก่นะ
กินไก่
ใช่ไก่
กูต้องกินไก่อยู่วะ
กินไม่ได้กินไก่สดๆไม่ได้ท่านหญิงเพชร
แล้วมึงจะเอากินอะไรวะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวท่านหญิงเพชรเตรียมไว้ให้เอง ไอ้เรื่องนั้นอะ คนเทิงน้องปลาทูก็รู้สึกแบบ
กูไม่ได้กินข้าวมาเลยวะแล้ว
เหงานะ
กูอยากกินกูอยากกิน
ได้ได้เดี๋ยวเอามาให้ทุกคน โอเคทุกคนก็
ไป ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะกลับแล้วนะ
กูอยู่คนเดียวไปไปเลย
เดี๋ยวรอบหน้าเอามาให้ คนไว้เจอ
กูเห็นหน้ามึงแล้ว
ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะพี่ๆนะทุกคน
มึงพูดเชี่ยอะไรวะ กลับไป
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับปะทูบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายแบบเนี้ยแบบเนี้ยโอเคโอเคทุกคน